สูตรทำหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว 1 อาทิตย์ใช้ได้เลย ไปดูกันครับว่าผมทำยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนไม้พรายงามนะครับ จะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะไม้ด่างทั่วไปนะครับ แล้วก็สอดแทรกวิธีการสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขายนะครับต้นไม้ในแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกนะครับว่าวิธีการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจะทำให้ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยนะครับ ช่วยให้สภาพดินดีขึ้นนะครับ ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินนะครับ เพื่อให้พืชนำไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำนะครับ จะมี 2 สูตรด้วยกันนะครับ ในสูตรปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นการหมักปกตินะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 30 วันนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็อีก 1 สูตรจะใช้เวลาเพียง 1 สัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นสูตรเร่งด่วนที่เราใช้นะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆสงสัยนะครับ ว่าสูตรไหนดีกว่ากันนะครับ ผมบอกได้เลยจากการใช้นะครับว่าดีทั้งคู่นะครับ ประสิทธิภาพจุลินทรีย์ที่ได้เท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็พอๆกันนะครับ แต่แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับ
Okay.
วิธีการทำนะครับก็จะมีดังนี้นะครับเพื่อนๆสูตรที่1นะครับเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับในการช่วยทำให้จุลินทรีย์นั้นเจริญเติบโตนะครับ ใช้เวลาในการหมักเนี่ยประมาณ 30 วันนะครับ ไปดูกันครับสูตรที่ 1ทำยังไง ซาวข้าวเลยครับเพื่อนๆ ซาวข้าวเพื่อให้ได้น้ำซาวข้าวนะครับ จากนั้นนะครับ เทน้ำซาวข้าวนะครับ ใส่ในภาชนะนะครับ เพื่อเอาแต่น้ำซาวข้าวที่ได้นะครับนำไปใช้ในการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราจะกรอกใส่ขวดนะครับ เพื่อนๆจะ อันนี้จะเห็นนะครับจะเป็นขวด 1.25 ลิตรนะครับ จากนั้นแล้วเราจะใส่ตัวน้ำตาลทรายแดงนะครับลงไปนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เราจะใส่ 2 ช้อนนะครับแต่หกนิดนึงนะครับผมถ่ายมือเดียวนะครับ ใช้ขาตั้งกล้องแล้วไม่ถนัดนะครับ ก็ทำกันแบบบ้านๆเลยนะครับ ใส่ไปช้อนที่1นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่อีก 1 ช้อนนะครับ อัตราส่วนไม่ต้องเป๊ะๆนะครับ เพื่อนๆ ดูตามที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปิดฝาแล้วเขย่านะครับ เพื่อให้น้ำตาลทรายแดงนั้น ละลายกับน้ำนะครับ เพื่อให้เข้ากันดีกับน้ำซาวข้าวนะครับ จากนั้นจะเห็นว่านะครับ ผมใช้ เปิดคลายฝาขวดไว้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้แรงดันนั้นดันขวดออกมาจนระเบิดนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสูตรที่1นะครับสำหรับการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะครับสิ่งที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้หมักไว้แล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ด้านล่างเนี่ยครับจะมี ข้าวนะครับ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับมีประโยชน์กับพืชด้วยนะครับ
Okay.
หมักเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นี่วิธีการนะครับดูแลแล้วก็เราก็หมั่นเปิดฝาไว้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็ ใช้แบบว่าวางไว้เฉยๆประมาณนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณนี้ กลิ่นนะครับ มันจะเหมือนสาโทนะครับเพื่อนๆก็คือ <laughs> กลิ่นเหมือนเหล้านะครับเหล้าหมักนะครับเนี่ยครับก็จะมีเนี่ย เหมือนเป็นแบบเป็นฟองขึ้นมานะครับดันขึ้นมานะครับเหมือนเราเปิดเบียร์เลยนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆกลิ่นหอมมากนะครับหมักกับน้ำตาลทรายแดงนะครับสูตรนี้ ใช้เวลานะครับ30 วันนะครับหรือ1 เดือนใช้ได้นะครับ วิธีการใช้งานก็ผสมน้ำ50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับทั่วใบนะครับหรือ ลดลาดทางดินก็ได้นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สูตรที่2นะครับเพื่อนๆใช้เวลาหมักประมาณ7 วันนะครับโดยสูตรที่2นั้นเราจะใช้ตัวเร่งก็คือ เจ้านี่นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับวิธีการทำก็ เหมือนกันเลยนะครับ แต่จากที่เราใส่น้ำตาลเนี่ยเราจะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อเร่งกระบวนการนะครับ ทำให้เกิดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้ไวยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ และนั่นก็เป็นวิธีการทำนะครับสูตรเร่งด่วนจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะครับเพื่อนๆ7 วันใช้ได้เลยนะครับก็นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับหลังจากหมักเสร็จแล้วนะครับอันนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ
Okay.
จะเป็นสูตรเร่งด่วนนะครับเพื่อนๆวิธีการใช้ก็ปกตินะครับผสมน้ำนะครับ20 ลิตรนะครับ50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเพื่อนๆหรือประมาณ1แก้วนะครับ1แก้วแก้วดื่มน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือสูตรเร่งด่วนสำหรับการหมักจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะบอกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับสามารถใช้ในการทำปุ๋ยไนโตรเจนใช้เองได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราทำปุ๋ยไนโตรเจนใช้เองเนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสารตั้งต้นในการทำด้วยนะครับเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับบ้านใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นห้องน้ำนะครับสามารถนะครับนำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเทลงไปในชักโครกก็จะไปย่อยสลายไขมันที่อยู่ใน
Okay.
ถังพัก นะครับถังพักส้วมนะครับทำให้ลดกลิ่นนะครับทำให้นะครับ กลิ่นพวกนี้หายไปนะครับก็ช่วยได้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับสูตรการทำ ปุ๋ยไนโตรเจนใช้เองนะครับว่าทำยังไงเดี๋ยวเราจะบอกนะครับแล้วก็วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ปลอดสารพิษด้วยนะครับเพื่อนๆทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวกันไว้นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณที่เพื่อนๆดูกันจนจบนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ